จับจ้องมองจีนพูดถึงนักศึกษาไทยที่ได้ทุนไปศึกษาต่อที่จีนทั้งระดับปริญญาตรีจนถึงปริญญาเอกมาแล้วหลายคนนะครับ วันนี้เป็นเรื่องของคนไทยอีกคนหนึ่งที่ทุกวันนี้กลายเป็นอาจารย์จบปริญญาเอกจากจีนแบบเรียนไปหางานหาเงินไปเรียนรู้การทำธุรกิจจนสามารถจับทิศทางและแนะนำลู่ทางการทำธุรกิจกับจีนได้คุณฟาริดาพาไปฟังประสบการณ์อันทรงคุณค่าของอาจารย์ท่านนี้ครับ
เกิลน่ะก็เป็นแบบเด็กไทยธรรมดานะคะแล้วก็เรียนจบอักษรศาสตร์ศิลปากรค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็มีโอกาสได้ขอทุนไปเรียนต่อปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอกที่เมืองจีนค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
หางโจว
อืมทำไมถึงสนใจไปเรียนที่จีนคะอาจารย์
ค่ะ จริงๆตามความฝัน
เหรอ
<laughs> ความฝันตั้งแต่แรกของเราคือเราอยากเป็นเราอยากเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยเพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราอยากถ่ายทอดเราอยากสอนแล้วก็แบบอยากเจอเพื่อนร่วมงานที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆอันนี้คือแบบว่า
ค่ะ ค่ะ
target เลยว่าเฮ้ยเราไม่อยากทำงานแปดโมงเช้าเลิกห้าโมงเย็นก็เลยคิดว่าแบบเออเป็นอาจารย์ก็ก็ก็น่าจะตอบโจทย์เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
แล้วอาจารย์ไปเรียนคณะอะไรคะตอนนั้น
ณตอนนั้นน่ะเรียนเอ่อเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการสอนภาษาจีนให้ชาวต่างชาติถ้าเป็นภาษาไทยอ่ะมันก็คือคณะคล้ายๆคณะครุศาสตร์อะค่ะ
ค่ะ
จริงๆทุนของจีนนะค่อนข้างดีเพราะว่าอย่างตอนที่ได้ทุนขงจื่ออะค่ะเป็นทุนที่แบบว่าเขาจะ support เรื่องเกี่ยวกับการเรียนการสอนที่เป็น way ของภาษาจีนโดยตรง ให้หมดเลยเป็นทุนให้เปล่าแล้วก็มี
อืม
pocket money มีเงินทุนรายเดือนแล้วก็มีค่ารักษาพยาบาลในกรณีที่แบบเรานอนโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นแบบการเจ็บป่วยทุกอย่างถ้าเรานอนโรงพยาบาลเงี้ยเขาก็
ค่ะ
support ให้ด้วยแล้วก็ที่อยู่ฟรีน้ำฟรีไฟฟรีมีขอคุณพ่อคุณแม่ไปหนึ่งก้อนสำหรับเป็นตั๋วเครื่องบินแล้วก็เป็น pocket money เบื้องต้นคือคือจีนเขา support ในเรื่องของการสอนเรื่องของการเอาภาษาจีนเนี่ยแพร่หลายไปแบบทั่วโลกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราก็ได้เห็นนโยบายของจีนเขาว่าแบบเฮ้ยเขาไม่ได้ผลักดันการเรียนภาษาต่างประเทศให้เด็กในประเทศเขาแต่ว่าเขาเนี่ยพยายามให้ทุนออกไปสู่ภายนอกเพื่อให้เด็กต่างประเทศเนี่ย
ค่ะ อืม เข้ามาเรียนภาษาเขา
ใช่เข้ามาเรียนภาษาเขาดังนั้นแปลว่าจำนวนคนที่พูดภาษาของเขาได้เนี่ยมันก็จะเพิ่มมากขึ้นแล้วการวิจัยเนี่ยมันก็คือแบบเฮ้ยเราวิจัยเรื่องของประเทศเราแต่เราวิจัยให้บ้านเขารับรู้ดังนั้นแปลว่าเฮ้ยเขาไม่ต้องจ้างนักวิจัยประเทศเขาเพื่อมาวิจัยต่างประเทศแต่ว่าเขาใช้นักวิจัยที่แบบ
อืม
เป็นคนที่เป็นพื้นเพเลย อย่างเช่นคนไทยวิจัยเรื่องภาษาไทยหรือเรื่องประเทศไทยแล้วก็เอาไปแพร่หลายในประเทศจีนอย่างเงี้ยดังนั้นแปลว่าเขาก็จะสามารถรับรู้เรื่องของต่างประเทศได้ผ่านการวิจัยพวกเนี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออทุนของเขาอะมันมันดี
ค่ะ อืม
แล้วก็มันเป็นประโยชน์ต่อทั้งทั้งตัวเราเองด้วย ต่อประเทศเราด้วย แล้วก็ต่อประเทศเขาด้วยอ่านมาได้
ที่อาจารย์บอกว่าห้องสมุดดีนี่มันดียังไงอะคะคือต่างจากไทยยังไงเอ่ย
ค่ะ ต่างจากไทยตรงที่หนึ่งคือเขามีอุปกรณ์ทุกอย่างให้เรา เช่นแบบอากาศหนาวมีน้ำน้ำอุ่นให้
อืม
ในเวลาแบบว่าหิมะตกมีฮีเตอร์ให้ทั่วทั้งห้องสมุดอะไรเงี้ยสามคือเราสามารถเอาของกินเข้าไปกินในห้องสมุดได้แปลว่าแบบเราสามารถนั่งได้อยู่ตรงนั้นโดยที่เราไม่ต้องไปไหนเลยอะไรเงี้ย
อืม อ่า ค่ะ ฟิลเหมือนอยู่บ้าน <laughs> อ่า
ใช่ feel เหมือนอยู่บ้านใช่ค่ะแล้วก็มีอินเทอร์เน็ตฟรีให้ แล้วเราก็จะได้เห็นแบบว่าสังคมคนจีนแบบบางคนไปนั่งเทรดหุ้นในห้องสมุดอะไรอย่างเงี้ยเราบางคนแบบคนแก่ๆแล้วคุณปู่คุณย่าไปนั่งอ่านหนังสือพิมพ์ในห้องสมุด
อืม
หรือว่าแบบบางคนไปนอนหลับนะ
ค่ะ <laughs> เวลาเงียบดี
เงียบใช่ค่ะก็เราเรารู้สึกว่ามันมันมันสบายกว่าแบบมันมันไม่ได้เป็น
อ่า
feel ของการแบบว่าเป็นห้องสมุดที่เป็นห้องสมุดเก่าๆแบบสมัยก่อนมันเป็นห้องสมุดที่ทันสมัยแล้วก็มีร้านกาแฟอยู่ในนั้นด้วยมีของกินพร้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเออมันดีเราอยากให้ห้องสมุดของประเทศไทยเราเป็นแบบนั้นบ้าง
ค่ะ อืม อืมค่ะ
ค่ะประมาณนั้น
แล้วตอนที่อาจารย์เขียนวิทยานิพนธ์เนาะ
ค่ะ ค่ะ
มีอยู่หลายอันเลยใช่ไหมคะอันไหนที่อาจารย์คิดว่า
ค่ะใช่
challenge ที่สุด
จริงๆ challenge ที่สุดอะคิดว่าน่าจะเป็นจริงๆทั้งสองเล่ม challenge หมดเลยนะ
อืมค่ะ
<laughs> เพราะว่าอย่างตอนเล่มปริญญาโทอะคือเราเขียนเรื่องเกี่ยวกับเกี่ยวกับนักเขียนท่านหนึ่งของประเทศจีนก็คือหลู่ชินเออคือเรา challenge ตรงที่ว่ามันไม่ค่อยมีข้อมูลในประเทศไทยเพราะเราต้องเขียนเกี่ยวกับประเทศไทยด้วยค่ะอันเนี้ยก็คือแบบมันเป็นวิทยานิพนธ์เล่มแรกที่เราไม่เคยเขียนอะไรยาวๆแบบเนี้ยที่เป็นภาษาจีนมาก่อนมันก็ฮึบเยอะอยู่เหมือนกันค่ะแล้วก็อันนี้แหละอย่างที่บอกว่าไปห้องสมุดทุกวันอ่านอ่านอ่านงานเขียนเยอะของคนจีนหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคืออย่างของปริญญาเอกเนี่ยมัน
อืม
challenge ตรงที่มันยากอันแรกเลยคือเราก็บีบด้วยกับเรื่องของเวลาด้วยแล้วก็ณตอนนั้นเนี่ยคือของปริญญาเอกเนี่ยเรารู้สึกว่ามันยังไม่ดีมากพอพอไปหาอาจารย์ที่ปรึกษาทีปุ๊บเนี่ยอาจารย์สั่งรื้อใหม่ทั้งเล่มอันนี้มันคือความกดดันตรงที่แบบในระยะเวลาในครึ่งปีแล้วเราต้องรื้อใหม่ทั้งเล่มเนี่ยคือมันจะทำยังไงให้มันเสร็จภายในระยะเวลาทุนที่มันมีค่ะ
อืม พอเรากดดันมากๆมีวิธีการคลายเครียดไหมคะเรามี
ค่ะ ค่ะ
hobby หรือว่ามีแบบออกไปเที่ยวไหนไหม
อืม อ๋อจริงๆเพื่อนช่วยเยอะคือตรงเนี้ยมันช่วยให้เราผ่อนคลายแล้วก็มีรุ่นพี่ที่เขามีประสบการณ์มากกว่าก็คอยมาแลกเปลี่ยนกันเสมอว่าแบบอันนี้เราต้องทำยังไงอันนี้เราต้องไปเวไหนวันอากาศดีๆก็อ่ะโอเคไปสวนสาธารณะไปผ่อนคลายบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือ สังคมที่นู่นค่อนข้างดี แล้วก็การเอ่อการดูแลของเพื่อนที่ดูแลกันเนี่ยค่อนข้างดี
ค่ะ
มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเออเราผ่อนคลายได้เยอะ แล้วก็ทำให้เราผ่านมาได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
แล้วที่อาจารย์บอกว่า ไปจีนแล้วมันเหมือนสวรรค์บนดินทั้งด้วยธรรมชาติด้วยบรรยากาศด้วยอะไรแล้วพอเราเป็นนักเรียนทุนเนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราเก็บเงินไปเที่ยวยังไงคะมีแบบทำงานพาร์ทไทม์ไหม
อ๋อ เราก็พยายามหา เพราะว่าเรารู้สึกว่าไหนๆเรามีโอกาสไปที่จีนแล้วอะเราควรที่จะต้องแบบได้ไปเปิดหูเปิดตาในโลกที่เราไม่เคยอยู่
อืม ค่ะ
หรือว่าเดี๋ยวต่อไปเรากลับไทยเราก็จะไม่มีโอกาสได้ทำอะไรแบบนี้แหละ เราก็เลยแบบพยายามหาเงินเที่ยว
อืม
<chuckles> แต่เราก็ไม่ได้อยากรบกวนพ่อแม่มาก คราวนี้คือ way ในการหาเงินที่อยู่ที่จีนมันก็จะไม่เหมือนกับเด็กตะวันตกใช่ไหมคะ เด็กตะวันตกเขาจะมีแบบไปทำงานตามร้านอาหารแล้วก็ได้เงินอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อื ม
แต่ว่าอย่างของเราอย่างเงี้ยอาชีพที่จะทำได้ที่เป็นพาร์ทไทม์มันก็จะมีอยู่ไม่กี่อย่าง อันแรกก็คือล่ามเล็กๆอ่า
ค่ะ อ่า
อีกอันนึงก็คือนำเข้าสินค้าจีนมาที่ประเทศไทย ทำต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ก็คือเราได้เงินสำหรับไปเที่ยว แล้วก็มี
อืม
pocket money กลับไทยจนแบบเออถึงขนาดแบบว่าไม่คาดฝันอะไรอย่างเงี้ยก็มีค่ะ
ค่ะ
เราเป็นคนชอบช้อปปิ้ง
ค่ะ
<laughs> แล้วแบบโลกช้อปปิ้งของจีนนะตอนนั้นคือของไทยอ่ะเออช้อปปิ้งออนไลน์อ่ะยังไม่บูมเรายังกลัวกันอยู่เลยว่าแบบมิจฉาชีพเราจะหลอกยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็ยังไม่มีเว็บในการช้อปปิ้งเยอะขนาดนั้น
ค่ะ อืม
แต่ว่าของจีนนะเขาไปไกลละเขามีเถาเป่ามีทีมอลมีอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะเราก็เลยแบบว่าเฮ้ยปกติเราใช้ชีวิตด้วยการช้อปปิ้งแบบนั้นเราไม่เคยไปเดินห้างเพื่อจะซื้อของแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันถูกกว่าแล้วมันก็มาส่งถึงที่แล้วมันก็ไม่ช้า
ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็เลยแบบเออช็อปของเราแล้วเพื่อนที่เป็น
อืม
roommate อะค่ะบอกว่าเออทำไมถึงไม่ลองสั่งของมาให้คนไทยล่ะเพราะว่าคนไทยอะมีหลายคนที่ไม่ได้ภาษาจีนนะแล้วก็อยากหาตรงเนี้ยอารมณ์เป็น
อืม
consult
อ่าอยากได้สินค้าจีนแต่ก็ไม่กล้าสั่งค่ะ
ใช่ใช่ค่ะก็เลยแบบว่าอ่ะลองไปโพสต์ดูมีคนติดต่อเข้ามาว่าแบบเออพี่อยู่ประเทศไทยอยากสั่งของน้องช่วยสั่งได้ไหมแต่ว่าปัญหาของเขาคือเขาไม่สามารถที่จะเช็คของก่อนได้เขาอยากให้เราช่วยเช็คก่อนตรงนี้เราก็เลยเริ่ม
อืม
อ่าช่วยเขาตรงนี้มาเขาก็มีค่าตอบแทนเหมือนเป็นค่าขนมให้เราอะค่ะเราก็เก็บเงินมาเรื่อยๆแล้วก็ต่อยอดมาเรื่อยๆค่ะ
อืม อืมค่ะ
ค่ะ
แล้วตอนที่เริ่มธุรกิจเนี่ยเคยเจอแบบช็อกหรือว่า
ค่ะ
struggle อะไรไหมที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย ต้องยังไงต่อดี
อ๋อ เยอะบ่อย
<laughs> ค่ะ
<laughs> ค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยคือเอ่อประสบการณ์นำเข้าเนี่ยสอนเราในการใช้ชีวิตเยอะมาก
อืม
อันแรกเลยคือแบบว่าอย่างของเวลาอยู่จีนอย่างเงี้ยสมมุติว่าอะของมีปัญหาและของไม่ตรงสเปคแล้วเราก็ต้องดีลกับทางจีนแล้วว่าเขาจะช่วยเรายังไงเขาจะแก้ไขปัญหายังไงเช่นของไม่ครบอันที่สองคือมาถึงปุ๊บของเสียหายเราจะดีลเขายังไงจะดูแลยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือพออันที่สามคือมันไม่ได้เสียหายที่เขาแต่มันเสียหายที่การขนส่งอย่างเงี้ยจะดูแลยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือพอมาถึงที่จีนแล้วปุ๊บเนี่ย
ค่ะ อืม อืม
ชิปปิ้งระหว่างประเทศมีปัญหาอีกเราควรที่จะจัดการยังไงเราจะมีหลักฐานอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือทุกอย่างนะตรงเนี้ยมันสอนให้เรารู้สึกเอ่อรู้สึกได้ถึงการรอบคอบเราจะต้องมีความรอบคอบแก้ปัญหาให้เป็นสามารถจัดการปัญหาเฉพาะหน้าได้ส่วนใหญ่แม่ค้ามือใหม่หรือว่าแบบพวกที่แบบอยากจะลองส่วนใหญ่จะเป็นของใช้ในชีวิตประจำวัน
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าเครื่องประดับอะไรอย่างเงี้ยจะเยอะแต่ว่าโอกาสที่จะไปต่อมันจะน้อยเพราะว่าการไปแข่งขันกับตลาดของประเทศไทยที่มีอยู่แล้วเนี่ยมัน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 ยากเพราะว่าเขามีอยู่แล้วส่วนแม่ค้าที่เป็นแม่ค้าอาชีพเนี่ยคือเขาจะมีสินค้าของเขาอยู่แล้ว
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เอ่อที่แบบว่าเขาอะเอ่อไปได้มันโฟลว์ของเขาไปตลอดอยู่แล้วแต่เขาต้องการต้นทุนที่ถูกลงเราก็มีหน้าที่หาต้นทุนที่ถูกลงให้เขาหาของที่ถูกให้เขาดีลเรื่องค่าส่งภาษีหรือว่าดีลเรื่องของการขนส่งระหว่างประเทศอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม สมมุติว่าอ่ะลีด้าอยากเป็นแม่ค้ามือใหม่อยากสั่งของจากจีนแต่โอเคไม่อยากสั่งเสื้อผ้าเครื่องประดับที่ต้องมาแข่งขันที่ไทยอาจารย์แนะนำให้ให้สั่งอะไรดีอะคะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ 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 ส่วนใหญ่เราจะแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้ให้หาของที่ตลาดอะต้องการหาตลาดก่อนแล้วค่อยไปหาของทีหลังอ่ะยกตัวอย่างเช่นเรารู้อยู่แล้วว่าของชิ้นเนี้ยตลาดต้องการนะแต่คนเอามาน้อยไม่ค่อยมีคนเอามาเลยแล้วหาซื้อยากจับตรงนั้นเลยมันจะค่อนข้างที่จะง่ายแล้วก็ไปต่อได้เรื่อยๆแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราอยากขายตามใจเราบางทีในตลาดมันก็เยอะแล้วใช่ไหมสมมติว่าเราเป็นคนแฟชั่นอย่างเงี้ยเราอยากได้ต่างหูมาขายหรืออยากได้เสื้อผ้ามาขายแต่ว่าตลาดแบบนี้ร้านค้าแบบนี้ในประเทศไทยมันมีเยอะแล้วเราก็
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม
สู้กับเขายากแล้วพอมาถึงไทยปุ๊บของกองอยู่เต็มบ้านเลยแต่เราไม่รู้จะเอาไปปล่อยที่ไหนอันนี้คืออันตรายแล้วก็จมทุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เคยเจอแบบเยอะแล้วลูกค้าส่วนใหญ่ที่เจอแบบนี้จะเป็นลูกค้ามือใหม่ค่อนข้างเยอะค่ะ
อืม ค่ะ เออ อืม ค่ะอืม
รู้ตลาดก่อนแล้วก็ดูว่าตลาดอันนี้มันเป็นสินค้าที่มันเป็นเทรนด์หรือมันเป็นสินค้าที่มันน่าจะไปต่อได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอรู้ตลาดปุ๊บเนี่ยเราต้องรู้ต่อด้วยว่าเทรนด์หรือเปล่าถ้าเทรนด์ปุ๊บอะแปลว่ามามามาไวไปไวนะมาไวไปไวเนี่ยมันก็อาจจะแบบไม่ได้ตอบโจทย์เราสมมุติว่า
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เราเราเอามาปุ๊บมันอาจจะไม่ทันแล้วกระแสอาจจะตกไปแล้ว drop ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยพอ drop ไปแล้วปุ๊บอ่ะก็เสี่ยงจมทุนอีกเหมือนกัน
ค่ะอาจารย์อยู่จีนกี่ปีนะคะตอนนั้น
ค่ะ เออณตอนนั้นห้าปีประมาณห้าปีนิดๆค่ะ
ห้าปี อืมค่ะแล้วเราเห็นความแตกต่างเยอะไหมระหว่างตอนที่เราเริ่มทำธุรกิจออนไลน์มาถึงประมาณช่วงนี้ค่ะมันมีความต่างมากไหม
ค่ะ ค่ะ โอ้จริงๆแตกแตกต่างเยอะมากพอพอมันบูมมาปุ๊บเนี่ยคือตลาดเขาอะมันก็จะ
อืม
support ทุกอย่างเกี่ยวกับออนไลน์หมดเลยโลกออนไลน์เรื่องของขนส่ง
ค่ะ
มีเป็นสิบสิบเจ้าแล้วมันก็ไวแล้วก็แข่งกันแล้วก็ราคาถูกในสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยคือช่องทางมันจะเยอะขึ้นเริ่มมีแอปพลิเคชันใหม่ๆแทนที่กับเว็บไซต์แล้วก็ตอบโจทย์ลูกค้ามากขึ้นอ่ะเช่นอ่ะการใช้แอปพลิเคชันบางอย่างในการรวมซื้อสินค้าอย่างเช่นอ่ะแอปพลิเคชันพินตัวตัวอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ไม่อยากซื้อชิ้นเดียวอ่ะแต่แพงจังเลยไปซื้อหลายๆชิ้นร่วมกับคนอื่นไหมจะได้ถูกลงอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีอย่างเงี้ยมา
อืม อืม
การซื้อสินค้าหลาย ๆ อย่าง การขายสินค้าหลาย ๆ อย่างก็ตอบโจทย์มากขึ้น อันนี้คือแนวโน้มของเขามันจะค่อนข้างแบบไปอย่างเงี้ยเรื่อย ๆ ของไทยก็เป็นแบบนี้เรื่อย ๆ นะคะแต่ว่าเราอ่ะจะโตช้ากว่าเขาค่อนข้างเยอะ
ค่ะ อืม
เนื่องจากว่า ระบบของการค้าออนไลน์ของประเทศไทยเนี่ยมันยังไม่ได้ตอบโจทย์และไม่ได้รัดกุมและไม่ได้ support เอ่อทั้งผู้ซื้อและผู้ขายเยอะขนาดนั้น
ค่ะ
จริง ๆเป็นโอกาสอีกเยอะเลยที่แบบประเทศไทยเราจะทำได้แบบเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ค่ะ อืม
พูดถึงการค้าขายกับจีนก็มีข้อมูลอีกเช่นกันครับว่าในหนึ่งนาทีนั้นชิลีส่งเชอรี่หนึ่งตันครึ่งไปยังผู้บริโภคในจีน ทุกหนึ่งนาทีมีการรับและส่งพัสดุด่วนมากกว่า สองแสน รายการในจีนครับ และทุกหนึ่งนาทีมียอดการจัดส่งอาหารมูลค่าเกือบ สิบ ล้านบาท นี่คือตลาดที่น่าทึ่งของจีนครับ ส่วนท่านใดที่ยังต้องการหนังสือครบรอบหนึ่งปีของจับจ้องมองจีนทั้งสามเล่มสามรสคือ China Talk คุยเรื่องใหญ่ในจีน China Thai Special เข้าใจวัฒนธรรมประเพณีของจีน และ Thai People in China เรื่องราวของคนไทยในจีน ยังมีเวลาแสดงความประสงค์มานะครับ ทางรายการยินดีจะส่งให้ และกลับมาพบกับรายการจับจ้องมองจีนได้ใหม่ทุกวันเสาร์ สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางเนชั่นทีวี ยี่สิบสอง สวัสดีครับ